สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจูนจะมารีวิวการเดินทางกลับเข้าประเทศไทยนะคะในช่วงสถานการณ์ COVID-19 เนาะว่าเรามีการเตรียมตัวไงบ้างแล้วไปเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะจูนกำลังไปตรวจ COVID-19 ก่อนขึ้นเครื่องบินนะคะตรงนี้ต้องไปตรวจที่เป็นโรงพยาบาลที่เกาหลีเขาออกเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ค่ะทุกคน วิธีการเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะมันก็แล้วแต่ช่วงด้วยซึ่งตอนนี้นะคะจูนได้ยึดตามข้อมูลหลักในวันที่ 22 ธันวาคม ศ. 2021 นะคะทุกคน และวิธีการกรอก Thailand Pass นะคะก็ไม่ได้ยากอะไรมากเลยค่ะก็จะเป็นแค่การลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass เป็นเว็บนะคะควรลงทะเบียนอย่างน้อยล่วงหน้า 7 วันก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยค่ะทุกคน ส่วนเอกสารสำหรับการลงทะเบียน Thailand Pass นะคะก็มีไม่แค่กี่อย่างค่ะ 1 นะคะหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ 2. หลักฐานการได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ค่ะ 3. หลักฐานการจ่ายค่าโรงแรมของที่เราได้จองเอาไว้นะคะทุกคนอันนี้ 4. นะคะจะเป็นการตรวจหาเชื้อ COVID-19 นะคะหรือว่าเขาเรียกว่า PCR test นะคะถ้าเกิดว่าผลเป็นลบเนี่ยจะต้องอยู่ในการเดินทางก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงนะคะตัวนี้ และตอนถัดมานะคะก็คือเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเรียบร้อยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะต้องได้รับการตรวจโควิดครั้งที่ 1 ก่อนเดินทางเข้าที่พักโรงแรมเรานะคะทุกคน ต้องได้รับการตรวจโควิดหรือว่า PCR test รอบที่ 1 ถึงจะสามารถเดินทางเข้าที่พักได้นะคะแล้วก็ส่วนของการกักตัวในครั้งนี้นะคะก็จะรวมค่าตรวจ COVID-19 แล้วก็ค่ารถรับบริการสนามบินถึงที่พักได้เลยค่ะทุกคน แต่หากว่าจะต้องกักตัวทั้งหมด 10 วันด้วยกันนะคะนี่จะต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนครบจำนวน 2 เข็มนะคะหรือว่า ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยค่ะอันนี้ ถัดมานะคะจะเป็นวิธีการจองโรงแรมการกักตัวเนาะคือจะมีไม่แค่กี่วิธีเนาะโดยวิธีที่1นะคะก็คือใช้หน้าหนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะคะแล้วก็2บัตรประชาชนค่ะทุกคน 3 ชื่อประเทศต้นทางที่เราจะเดินทางเข้ามานะคะแล้วก็4ที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็เบอร์ผู้เข้าที่พักค่ะ 5 ตั๋วเครื่องบินที่มีรายละเอียดในการเดินทางนะคะทั้งหมด5ตัวนี้นะคะใช้ในการจองที่พักการกักตัวนะคะ แล้วถัดมาก็คือเป็นการตรวจ PCR test ครั้งที่ 2 นะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นการตรวจครั้งที่ 2 จะเป็นการตรวจที่โรงแรมที่เราพักหรือว่ากักตัวได้เลยค่ะ หากว่าผลเป็นลบนะคะ ก็สามารถออกจากที่กักตัวในวันถัดไปได้เลยค่ะทุกคน ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นวิธีการเดินทางกลับเข้าประเทศไทยของในรูปแบบของจูนที่จูนได้ทำการสรุปไว้ทั้งหมดนะคะ ยึดตามหลักข้อมูลของวันที่ 22 ธันวา 2021 นะคะ ทุกคนขอเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะอาจจะไม่ตรงตามในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนนะคะเพลิดเพลินในการชมคลิปนี้ แล้วก็ดูวิธีการเดินทางของจูนทั้งหมดที่จากในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็เจอกันคลิปถัดไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อันยอง